สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะคลิปนี้เรามาชมสวนครับผมชมสวนผักโอ้โหสวยมากครับผมชมสวนผัก ชมชมสวนผักของคุณแม่ คุณแม่อะไรครับผม
คุณแม่ทองมาค่ะ
คุณแม่ทองมาครับผมคุณคุณแม่ทองมานี่ปลูกปลูกผักมันจะโดนหรือเปล่าครับนี่คือปลูกงามแท้
โอ้ยก็ก็ค่อยเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดทดสอบทดลองกินมาเรื่อยๆค่ะ
บ่ บ่อันนี้เฮ็ดครับ ผมบ่เฮ็ดอันเฮ็ดโรงเรือนแหมบ่เฮ็ดโรงเรือนเลยบ่
อัน
คือว่าปลูกโรงเรือน
อันโรงเรียนบ่มีทันมีทุนเทิงเทิงเทิงก็เฮ็ดทดสอบแบบนี้ลองเบิ่งซะก่อนจั่งซี้นะ
บ่ โอ้ทดสอบบ่ครับผมนี่เอาไปขายไสครับในตลาดทักตลาดอยู่ทางใดน้อนี่น้อคุณแม่
บ่ทันได้ไปขายตลาดมีแต่เพิ่นมาซื้ออยู่นำสวน
โอ้เพิ่นมาซื้อนำสวนติ
จ้ะไทบ้านเราซื้อกินปลอดสารพิษ
โอ้ปลอดสารพิษบ่ครับผมอันนี้น้ำหมักบ่คืออันนี้หยังน้อนี่เนาะคุณแม่
อัน น้ำหมักจ้า
น้ำหมักบ่ครับนี่
แม่น
โอ้น้ำหมักอีหยังครับ
น้ำหมักผลไม้
โอ้น้ำหมักผลไม้สีสีเหลืองบ่
อ่า ผักผลไม้จ้าสีเหลืองสีแล้วแต่ผลไม้มันสิออกมาจั่ง้ใด
น้ำหมักผลไม้ โอ บำรุงจั่งใดครับนี่จักมื้อจักมื้อฉีดครับนี่หรือว่าหดเอา
อ่าหดเอาเอาเอาบัวเรานี่ล่ะหดอะ
โอ้เอาบัวเฮาหดนี่บ่ครับผมเนี่ย
จ้าบัวหดจ้าค่ะอาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดเทื่อหนึ่ง
โอ้อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง
จ้า
ครับผมปล่อยสติงปริงเกอร์ลงจั่งสิเล่นบ่ครับเนี่ย
อาทิตย์สปริงเกอร์การเดียวย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้สปริงเกอร์ก็แบบย้ายแม่นบ่นี่ครับผมแบบย้ายลงมาจั่งซี้เล่นบ่เนี่ย
ย้ายวันนี้ก็หม้องนี้เปียกแล้วก็ย้ายหยับไปอีกจั่งซี้
โอ้ อันนี้อันนี้เอา เอามาแต่ไสครับนี่กระเทียมโอ้นั่น
ต้นหอม
หอมบ่ครับผมเนี่ย
ต้นหอมเพิ่นซื้อเป็นกิโลมาก็มา
โอ้ซื้อเป็นกิโลมาจักบาทครับนี่
กิโลละเอ่อสี่สิบห้าสิบบาทนี่ล่ะค่ะ
โอ้ จักกิโลเนาะครับนี่เนาะ สี่ห้านานเนี่ย
อันสี่ห้าหนานนี่เก้ากิโล
เก้ากิโลพุ่นบ่โอ
แม่น้ สี่ห้าหนานเก้ากิโล
ครับผม บ่ซื้อเม็ดครับผมบ่ดีบ่
อ่าบ่บ่เคยใช้ บ่บ่เคยซื้ออันนี้เอาต้นมันปลูกเลยเดะนี่บ่เอา
เนี่ย บ่ครับผม
นี่อันส่วนนี้เอาต้นปลูกเลยบ่ได้ตัด
โอ้ซุมนี้ต้นปลูกเลยบ่ครับผมเนี่ย
แม่นซื้อมาแล้วเอาต้นมา มามาปลูกสองต้นสองต้นเอามันแล้วแตก้
โอ ครับผม การปรุงดินปรุงใดเนาะครับนี่
เอ่อดินเราปรุงพร้อมกันกับเราเราเตรียมดินก่อนเลย เตรียมดินก่อนเราสิมักว่าเอาเอาเอาปุ๋ยขี้วัวกับปุ๋ยหมักเรามาราดไว้จักมื้อหนึ่ง้
เตรียมดินบ่ครับผม โอ
หรือสอง
ทิ้งไว้ตากแดดมื้อหนึ่งเอาหมักไว้มื้อหนึ่ง ครับผมกับปุ๋ยหมักกับขี้งัวปุ๋ยคอก
แม่น
แม่นบ่ครับผมขี้
แม่น
ปุ๋ยคอกมาผสมกันนี่บ่
ก้อนขี้วัวขี้โลกิเลอยู่นี่เดะ
โอ้ครับผม
แล้วก้อนใดใหญ่ก็สับๆแล้วก็มุดลงหั้น
อืมครับผม โอ้งามครับผมงามอีหลีครับผมในผักเพิ่นเนี่ย
ผู้ใดเห็นก็ว่าแต่งาม
ครับผมเลี้ยวเข้ามาสะออนสะออนครับผมนี่งามอีหลีอันนี้ต้นผักหยังครับผมเนี่ย
ต้นผักกวางตุ้ง
โอ้ผักกวางตุ้งครับผมเนี่ยผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งผักกาดกวางตุ้ง
ผักกาดกวางตุ้ง โอ้งามคักงามแน่ครับผม ขายกิโลจักบาทครับเนี่ย ขายจั่งใดครับเนี่ย
ขายไปขายเป็นกำกำละสิบบาท
โอ้กำละสิบบาทบ่
กำละสิบบาท
บ่เป็นบ่ต้นหนึ่งบ่เหรอนี่ <laughs>
ถ้าเราไปส่งตลาดเขาเขาเฮ็ดเป็นกิโลแล้ว
โอ้ครับผมแต่ทรงเพชรเป็นกำมันบ่
อันอยู่นำบ้านขายเป็นกำละสิบบาท
อืม เอาไปกินจั่งใดน้อครับนี่กินสดเลยบ่นี่ฮะ
เอ่อผู้อ่าแล้วแต่ผู้สิไปเฮ็ดกินเฮ็ดกินจั่งใดก็แซ่บหมด
อ๋อ เฮ็ดได้หมดบ่ครับอั่นอาหารอั่นต้นผักอีสานบ่เหรอนี่เหรอ
ได้เบิด กัด อ่าเนี่ย
กินสุกบ่ครับนี่ผักกินสุกกินดิบก็ได้
อ่า ผัดอ่อมได้หมด
อ๋อ
ลวกนึ่งได้หมด
ครับผม โอ้งามครับผมนี่ งามคักงามเนี่ยต้นอันต้นอันกล้วยอิหยังครับเนี่ย
อันนี้กล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่ล่ะ
โอ้ต้นกล้วยน้ำว้าปลูกปลูกแซมเลยบ่ครับเนี่ย
อ่า ที่แรกแรกว่าสิปลูกแต่กล้วยล่ะ แต่ว่าเรามาคิดไปคิดมาว่า
อ๋อ
เอ้า ปลูกผักมันคือสิงามแท้ว่าซั้นน่ะ ลองเบิ่ง
ครับผมโอ้
ให้มันได้กินน้ำไปพร้อมพร้อมกันกับผัก
ครับผม ครับผมครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเนาะมาชมสวนเพิ่นครับผมเนาะสวนผักครับผมออร์แกนิกครับผมสวนผักออร์แกนิกแต่ไม่ได้ยกแปลงครับผมบ่ได้ยกแปลงบ่ได้ยกแคแต่ว่าเอ่อก็บ่ได้เฮ็ดเอ่อแปลงแบบ เอ่อล้อมไว้แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแปลงแบบ ทางย่างครับผมเนาะเฮ็ดเป็นแบบทางย่าง คาเฮ็ดแบบไอ้ เฮ็ดแบบชาวบ้านเราเฮ็ดนี่ล่ะแต่บ่ได้ยกบ่ได้เฮ็ดแปลงดีๆครับผมเนาะแต่ว่าเฮ็ดงามงามครับผมเนาะ เลยมาเบิ่งเพิ่นครับผมเนาะ งามอีหลีครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ